ไปแล้วไปแอบทำไมตรง ออกมา อุ๊ย นั่นเห็นไหมล่ะ <laughs> ออกมานี่นะ ห่วยอีอันนี้แม่ อันนี้นั่งดีๆ sit เนี่ยนี่นะ sit เนี่ย เนี่ย นี่นะ sit เนี่ย ขึ้นมา เหม็นมากเลยแต่ละตัว มันเคี้ยวนี่ ไม่ต้องมาดม โอเค Stay still, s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 tay still. จริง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 นี่นะเฮีย นี่นะเฮีย เนี่ยกัดอีกแล้วมันเพียเลย Sit here, sit here, lay down, lay down, good, stay still. โอ้ย No, no, not sit. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ พี่ๆเพื่อนทุกท่านวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการ2ตัวค่ะ2ตัวนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกท่านดูสิคะ ดูสิคะตัวนี้ก็คือนีน่าค่ะทุกคนนีน่าค่ะนีน่า say hello say hello ก่อน say hello อันนี้คืออาร์นี่นะคะนี่อาร์นี่อาร์นี่ตัวนี้นะคะ นีน่า เออ นีน่าลุกลุก เวลาเรียกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก just lay down, stay still, stay still, stay still. ลุกดูนู่นนู่นดูนู่นดูกล้องก่อน ดูกล้องดูกล้อง ดูกล้องนี้ ปล่อยตุ๊กตาฉันอยู่ที่เดิมไม่ต้องเลย ปากยาวๆของหล่อนน่ะ นีน่า นีน่า Leave my doll alone. Leave them alone. เดี๋ยวปัดเพียเลย ไม้ตีแมงวันอยู่ไหนเนี่ย ไม้ตีแมงวันอยู่ไหน Sit down, sit down.
Sit down วุ่นวายเหลือเกิน วุ่นวายเหลือเกิน ของฉันนะมันอยู่ที่เดิมนะถูกต้องแล้ว วุ่นวายอะไร วุ่นวายอะไรนักหนา แล้วรองเท้าน้องน่ะ อย่าเอาจมูกไปใกล้มัน ดูดู ดูมัน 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 รองเท้าลูกฉันน่ะ รองเท้าน้องน่ะ อยู่เฉยๆ แล้วลงไปทำอะไร ลงไปทำอะไร ลงไปทำอะไร Sit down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  Good girl Good girl Good girl เดี๋ยวนุ้ยถ่ายให้ดูนะคะ ว่านางทำอะไร นี่ค่ะ เห็นไหม อยู่ข้างล่างนั่นแหละ อยู่ข้างล่างนั่นแหละ นั่นแหละ ทำตัวดีๆ ทำตัวดีๆนะ ไม่งั้นว่ามีเผียเลยนะ ไม้ตีแมงวันอยู่ไหน ไม้ตีแมงวันนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ฝากติด อย่าลุกขึ้น จะไปไหน นั่งลง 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 นั่น นั่น นั่นแหละ เลดาวอย่างนั้นแหละ นางค่อนข้างที่จะซนมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนทุกท่าน นางซน ค่อนข้างที่จะ energy เยอะ แล้วค่อนข้างที่จะซน กัดทุกสิ่งอย่างใช่ไหมคะ กัดทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วก็ นุ้ยจะต้องควบคุมนางให้อยู่ เพราะว่าถ้านุ้ยควบคุมไม่อยู่ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย เวลาที่นางหยอกนะคะ นางยังคำนวณแบบ นางยังหยอกแบบว่า ยังหยอกเหมือนกันน้องหมาตัวอื่นยังไม่เป็น ยังหยอกเหมือนกับอานี่หยอกยังไม่เป็นนะคะ ก็คือถ้าเห็นปุ๊บกระโดดงับมือเลย กระโดดงับมือเลยค่ะ โหนดงับเลย งับเนี่ยค่ะ ยังเป็นรอยอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นรอยอยู่ แต่ว่างับแบบว่า งับ แล้วคราวนี้ด้วยจังหวะที่ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบไหน คืองับงับงับแบบหยอกๆเนี่ยค่ะ เนี่ย ทุกครั้งเลย แล้วนุ้ยก็จะพออันนั้นปุ๊บ งับปุ๊บ นุ้ยก็จะตบ ตบให้ปล่อย แต่ว่าแขนข้างที่โดนงับเนี่ย นุ้ยจะไม่กระชากแม่จะอยู่เฉยๆ แล้วก็จะเอามือตบ ตบตรงสะบัก ตรงสะบักแบบเนี้ยค่ะ ตรงสะบักแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะบอกว่าให้ปล่อย ทุกครั้งเลย เนี่ยค่ะ นางค่อนข้างที่จะเป็นน้องหมาที่ค่อนข้างที่จะซน ถ้าควบคุมไม่อยู่นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ ถ้ายังควบคุมไม่อยู่คงจะต้องได้ไปซื้อไอ้อะไรนะ ไอ้ตะกร้อครอบปาก หรือไม่ก็อุปกรณ์ที่เขาครอบปากไม่ให้นางไปกัดหรือว่าไปแทะอย่างอื่น หรือว่า กระโดดหยอกกัดอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่เพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ นางค่อนข้างที่จะเด็กนะคะ ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าบางทีบางครั้ง แน่ปากมึงอะนะ ดูมันเอา นอนเอาหัวมุดเข้าไปใต้โซฟาค่ะทุกคน แล้วปากก็ไปงับใต้โซฟาดูมันทำเดี๋ยวเพียเลย เหลือเกินจริงๆนะ นี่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  แหมเหลือเกินจริงๆค่ะทุกคน เฮ้ย Daddy home Daddy home Who that? หลอกหลอกหลอก The who? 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 No? Okay, come here. Nothing wrong, come here. Lay down, lay down, lay down. คุณทำ <coughs> What's the mommy tell you? Come on, come here. มานี่ ยัง come here. แล้วหางนั่นนะ ไหน มันเคี้ยว Hello. อ่ะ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  This my boy. This my boy. Hello, Nina. Hello. Hello, Nina. See? He the good boy, see? Hello, Nina. Kiss, kiss. See? Hello. Hello, Nina. How are you? Nina. Hi. Hi, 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 hi. Kiss. Kiss again. See? Hello. Hello. Nina. อันนี้นี่นะ มันเคี้ยว มันเคี้ยว เวลาหยอกทีก็โดดงับแขน งับแขน ดูปากมันนะทุกคน ดูปากมัน ฟันเนี่ย อะไรเขาเรียกว่าฟันน้ำนม ฟันน้ำนมหลุดไป แล้วคราวนี้ก็เป็นฟันจริงแล้วตอนเนี้ย ดู ไหนดู ไหนดูโชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อย นี่เห็นนะ ว้า ลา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  ตึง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  ตี เวลาที่ทำผิด นุ้ยตบสะบักไม่มีทีท่าว่าจะร้องไม่เองไม่เอิงอะไรนะคะทุกคนด้วยความที่นางเป็นน้องหมาที่ซนมากมึนมากเนี่ยค่ะ ไม่มีทีท่าว่าจะเอ๋งไม่มีเลย ไม่มี เขี้ยว อนาคตยังตัวสูงใหญ่ได้อีกเยอะค่ะแล้วดูเท้าเขา ดูเท้าเขาสูงใหญ่ได้อีกเยอะ แล้วก็กินเก่งมากกินเก่งมาก นี่นะ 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 Say hello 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 Hello กัน Say hello What's mommy teach you? Say hello Hello See hello in here. Hello like this. Okay. Hello like this. See who's that? <laughs> Nina. Look, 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 look. Who's that? Here. Nina. Nina. Nina here. Hi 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 hi. Hi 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 hi. อ่ะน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 ่ะ See Nina. Hi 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 Nina. Hi hi hi. เออ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปวิดีโอมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบาย